เขาเป็นกองหลังอายุน้อยที่น่าจับตามอง เคยเล่นเป็นกองหน้าตอนเด็ก เคยเป็นเพื่อนซ้อมกับเอ็มบัปเป้ แม้ว่าเขาจะเป็นกองหลังที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้ แต่ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าจะเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆได้หรือยังตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วิลเลี่ยม ซาลิบา จากเพื่อนประธานเป้ สู่กองหลังแถวหน้าพรีเมียร์ลีก ชื่อของวิลเลียม ซาลิบา คือชื่อของกองหลังระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับ นักเตะที่อายุยังไม่เกิน 23 ปี แต่กำลังจะลงสนามให้อาร์เซนอลครบ 100 นัด แนวรับที่ไม่ว่าใครก็เอาบอลผ่านเขาไปได้ยากสุดๆ เป็นกองหลังที่อาร์เซนอลต้องมีประจำการไว้ในแนวรับด้วยความแข็งแกร่งด้วยการตัดสินใจและอ่านเกมอันยอดเยี่ยม ฤดูกาลที่แล้วเขาลงสนามในลีกครบถ้วนทั้ง 38 แมตช์มีความสำคัญระดับขาดไม่ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยสำคัญขนาดที่ฤดูกาล 2022-2023 เขาเจ็บไปช่วงท้ายฤดูกาลขาดเกมลีกไป 11 นัดอาร์เซนอลชนะได้แค่ 5 นัดเท่านั้น เกมที่เขาติดโทษแบนครั้งล่าสุด คือการเจอกับลิเวอร์พูลในปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ นัดนั้นเนี่ยจบด้วยผลเสมอ 2-2 โดยที่มีคนพูดถึงว่าหากมีซาลิบาอาจจะไม่จบแบบนี้ นี่คือความสำคัญที่เขามีต่อแนวรับของทีม และความเชื่อมั่นของแฟนบอล เขาคือนักเตะที่เป็นหนึ่งในผลงานของผู้อำนวยการกีฬาเอดูหนึ่งในผู้ปลุกปั้นอาร์เซนอลยุคใหม่ขึ้นมาซาลิบาคือนักเตะที่หลงรักอาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็กครับจากการติดตามเทอรี่ อองรีตำนานของทีม แรงบันดาลใจอันนั้นแหละทำให้เขาอยากเล่นฟุตบอลด้วย passion แบบนั้น เขาเกิดในครอบครัวผู้อพยพ พ่อเป็นชาวเลบานอน แม่เป็นชาวแคเมรูน เมื่อวันที่ 24 มีนาคมปี 2001 ในบงดี ย่านผู้อพยพในปารีส เขาได้รับลูกฟุตบอลเป็นของขวัญเมื่อตอน 3 ขวบ และเริ่มได้รู้จักมันตั้งแต่ตอนนั้น เด็กแถวนั้นก็เล่นฟุตบอลกันทำให้ซาลิบาก็ได้ไปเล่นด้วย ในวัยที่ยังไม่ค่อยรู้ภาษา ช่วงฟุตบอลโลกปี 2006 เขาได้พบกับแรงบันดาลใจของตัวเอง นั่นคือการดูเทอรี่ อองรีเล่นกับฝรั่งเศส เขาหลงไหลตำนานรายนี้ตั้งแต่ตอนนั้น จนกระทั่งได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับ RS บงดี ทีมท้องถิ่นแถวนั้น เขาเป็นเด็กที่ชอบดูฟุตบอลมากๆครับ ส่วนใหญ่ที่ดูก็จะเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกเพราะที่บ้านมีทีวีไม่ครบทุกช่อง ส่วนใหญ่เขามักจะติดตามอาร์เซนอลเสมอ ตอนอายุประมาณ 7 ขวบก็ได้เสื้ออาร์เซนอลเป็นของขวัญด้วย ที่นั่นคือที่ที่เขาได้พบกับเด็กมหัศจรรย์ที่แก่กว่าเขานิดหน่อย นั่นคือคีเลียน เอ็มบัปเป้ พ่อของเอ็มบัปเป้เป็นโค้ชให้กับซาลิบาด้วย เขาเป็นคนที่เห็นแววของซาลิบาที่เล่นกับเด็กแถวบ้านแล้วดึงเข้ามาด้วยความหลงใหลในตัวอองลีทำให้เขาเริ่มได้เล่นตำแหน่งกองหน้า เขากับเอ็มบัปเป้จึงสนิทกัน เล่นด้วยกันไปโรงเรียนด้วยกัน สนิทกันถึงขั้นไปเล่นที่บ้านกันได้ ทั้งคู่ฝึกฟุตบอลด้วยกันอยู่หลายปี จนเอ็มบัปเป้ได้เข้าไปอยู่ทีมเยาวชนของโมนาโกเมื่อตอนปี 2013 ก็แยกกันซาลิบาฝึกอยู่กับบงดีจนปี 2014 ครับก็ไปฝึกกับทีมมองแฟไมที่นั่นครับเขาได้รับคำแนะนำให้เปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นกองหลังโดยรูปร่างที่สูงใหญ่โค้ชจึงแนะนำเขาแบบนั้นทำให้เขาเล่นตำแหน่งนี้มาตลอดทำให้เขาเริ่มเรียนรู้และตามดูกองหลังระดับท็อปที่เล่นหนึ่งในนั้นคือเวอร์จิล ฟันไดที่เขาเคยใช้เป็นตัวอย่างซาลิบาอยู่กับมองแฟไมอยู่ไม่นานครับเขาก็ได้โอกาสไปเล่นทีมที่ใหญ่ขึ้นนั่นคือการไปอยู่กับอะคาเดมี่ของแซงเอเตียนตอนที่อายุ 16 ปี ด้วยความที่มีสรีระร่างกายที่โดดเด่นบวกกับมีความเร็วคล่องแคล่วทำให้เพียงแค่ปีเดียวเขาก็ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของแซงเอเตียนแล้วเพียงแค่ซีซั่นแรกเขาก็ได้โอกาสลงสนามถึง 19 นัดในทุกรายการแล้วเป็นการบอกได้ส่วนหนึ่งว่าเขาคือดาวรุ่งที่มีอนาคตทีเดียวช่วงนั้นครับคือตอนที่อาร์เซนอลให้ความสนใจเข้ามาแม้ว่าจะมีทีมอื่นให้ความสนใจเหมือนกันแต่มันก็เลือกไม่ยากครับนั่นเพราะว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่เขาให้ความสนใจมาตั้งแต่เด็กนี่คือทีมพิเศษไม่ต้องมีการตัดสินใจใดๆไม่ต้องคิดทบทวนมันง่ายมากถ้าอาร์เซนอลอยากได้ตัวแน่นอนแหละครับว่าการได้เล่นทีมเดียวกันกับไอดอลอย่างอองลีมันเป็นความฝันของเขาอาร์เซนอลดึงเขามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์ก็ถือว่ามากประมาณหนึ่งสำหรับนักเตะกองหลังอายุแค่ 18 ปีแต่ดูเหมือนจะยังไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพราะเขาอายุยังน้อยมันจึงต้องเป็นการปล่อยยืมตัวเขาไปยังทีมนั้นทีทีมนี้ทีเริ่มต้นด้วยการปล่อยกับแซงเอเตียนทีมเก่าเนี่ยยืมในฤดูกาล 2019-2020 แต่กลับมาทีมเก่าเขาก็ได้เล่นเพียงแค่ 17 นัดเท่านั้นน้อยกว่าตอนที่อยู่กับทีมซะอีกไม่ใช่ว่าเขาฟอร์มไม่ดีครับแต่เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกทำให้ต้องพักยาวหมดฤดูกาลก็กลับมาอาร์เซนอลขึ้นซีซั่นใหม่ไม่ถูกปล่อยยืมไปไหนแต่เขาก็ไม่ได้โอกาสลงสนามอยู่ดีช่วงนั้นครับอาร์เตต้าพยายามสร้างทีมทำให้เขาไม่สามารถให้โอกาสซาลิบาได้อย่างต่อเนื่องสุดท้ายก็ตัดสินใจปล่อยเขาให้กับนีซในฝรั่งเศสยืมตัวการไปนีซนี่แหละครับทำให้เขามีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องพอไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแววที่มีก็ฉายออกมาเต็มที่ครึ่งฤดูกาลนั้นเขาได้เล่นถึง 22 เกมยิงได้ 1 ลูกในทุกรายการโอกาสของเขากับอาร์เซนอลก็ยังมาไม่ถึงอยู่ดีครับเขาโดนปล่อยยืมอีกครั้งคราวนี้ครับเป็นทีมใหญ่ขึ้นอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์การได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องกับทีมระดับนี้ทำให้พัฒนาการของเขาก้าวกระโดดในทีมมีผู้เล่นประสบการณ์อย่างสตีฟมองดองด้าหรือดิมิทรีปาเยสให้เขาเรียนรู้ซาลิบาเป็นตัวหลักของทีมพาทีมจบที่การเป็นรองแชมป์ลีกและเขาถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับเขาลงสนาม 52 นัดในทุกรายการให้มาร์เซย์ซึ่งการมาอยู่ที่นี่ทำให้เขาพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งเขาคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมและติดทีมยอดเยี่ยมของลีกเอิงในปีนั้นสิ่งที่กระตุ้นให้เขาเค้นฟอร์มตัวเองออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยคือการที่เขารู้ดีว่าอาร์เซนอลเนี่ยจับตาดูอยู่หากทำได้ดีการจะได้สวมเสื้อของทีมรักลงสนามเนี่ยก็เปิดกว้างแล้วมันก็เกิดขึ้นครับอาร์เตต้ามองว่าเขาพร้อมแล้วกับทีมชุดใหญ่ของเดอะกันเนอร์เกมแรกของเขาคือการลงสนามในนัดแรกของ premier leak ฤดูกาล 2022-2023 นั่นคือนัดที่เอาชนะคริสตัลพาเลซได้เกมนี้เกิดขึ้นหลังเขาเซ็นสัญญากับทีมถึง 1,107 วันการเข้ามาของซาลิบาเพิ่มระดับการป้องกันให้กับอาร์เซนอลเขาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ช่วงแรกที่ลงเล่นการจับคู่ของเขากับกาเบรียลมากันเยสมันลงตัวอย่างที่สุดเป็นคู่เซนเตอร์อันดับต้นๆของลีกและเข้าขารู้ใจเป็นอย่างดีคนหนึ่งชนคนหนึ่งซ้อนและออกบอลได้เท้าขึ้นหน้าได้ดีทั้งคู่จนกลายเป็น key man สำคัญในเกมรับของอาร์เซนอลและทำให้ซีซั่นที่แล้วพวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกนอกจากความสามารถส่วนตัวของซาลิบาแล้วนะครับอีกหนึ่งคุณสมบัติของเขาที่มีประโยชน์กับทีมมากเหลือเกินคือความคงเส้นคงวาเขาเป็นนักเตะที่ยังอยู่ในวัยดาวรุ่งก็จริงแต่เขาเล่นได้นิ่งเกินอายุและทำได้ตามมาตรฐานในแทบทุกเกมทุกคนคงได้เห็นกันแล้วถึงพัฒนาการและมาตรฐานของเขาความสม่ำเสมอที่เขามี คิดว่ามีกองหลังไม่กี่คนบนโลกที่ทำได้แบบนี้ นี่คือคำชมจากมิเกล อาร์เตต้าที่พูดถึงเขา แต่ถึงจะมีความยอดเยี่ยมแบบนั้นครับ แต่ณตอนนี้ทีมกำลังเจอปัญหาหนักในเกมลีก 3 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะไม่ได้เลย และเก็บได้แค่แต้มเดียว 1 นัดนั้นซาลิบาโดนใบแดงในนาทีที่ 30 อีกนัดเขาโดนแบนไม่ได้เล่น มีแค่เกมเดียวครับในทั้ง 3 นัดที่เขาได้ลงสนาม 90 นาที พูดตามตรงอาร์เซนอลกำลังเจอวิกฤตด้วยฟอร์มที่แผ่วลงไป รวมถึงการเตรียมจะลาออกของเอดูผู้อำนวยการสโมสรของทีม เขามีความสำคัญกับอาร์เซนอลในยุคนี้อย่างมากครับ เขาคือคนที่วางแผน วางโครงสร้าง และดึงนักเตะดีๆ เข้ามาในทีมมากมายซาลิบาเองก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามนี่อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ซาลิบาต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขามีความมั่นคง และพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะเสาหลักได้หรือไม่ ช่วงที่ทีมกำลังต้องเจอวิกฤต เขาจะต้องเป็นที่พึ่งพาให้กับทุกคน เป็นหัวใจหลักในแนวรับ พาทีมกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ให้ได้ ก้าวขึ้นมาจากนักเตะที่มีค่าเหนื่อยไม่กี่หมื่นปอนด์ก้าวมาสู่นักเตะค่าเหนื่อยเกือบ 200,000 อายุของเขายังน้อย ยังคงมีเส้นทางค้าแข้งอีกยาวไกลก็จริง แต่มันก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่ต้องพยายามคว้าแชมป์เป็นชิ้นเป็นอันติดมือสักทีขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ